สวัสดีครับผมวันนี้ผมมากับปัญหาเกียร์ Toyota เอ อี ร้อยนะครับ ปัญหาคือเกียร์ถอยหลังเข้าไม่ได้นะครับ แต่ผมไปตรวจเช็คดูแล้ว สรุปว่าสายเกียร์มันมีปัญหามันขาดคอครับ มันทำให้มันเข้าเกียร์ไม่ได้เลย ตอนนี้เราก็ไปซื้อสายมาแล้ว สายเกียร์ เป็นสายมือสอง ซื้อมา ห้าร้อยบาท ของเดิมนะครับมันหักตรงนี้ ตรงที่ผมนิ้วโป้งจิ้มเนี่ยหักตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูด้านหน้ารถนะครับ แป๊บครับ อ่านี่อันนี้ผมได้รื้อดูเบื้องต้นนะครับ รื้อดูเบื้องต้นแล้ว สายเส้นนี้ไม่มีปัญหานะครับ มีปัญหาสายเส้นนี้ เส้นนี้ อาการนะครับ อาการเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้ เนี่ย เข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้ สรุปว่าคอสายเกียร์ด้านหน้ามันหักไป คอตรงนี้นะครับ ด้านหน้ามันหักไป เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ผมพามาดู ตรงนี้นะครับ จะมองยากนิดนึง ปึ๊บ อ่า เมื่อกี้ไม่ได้เปิดแฟลชนะมองไม่เห็น โอเคครับ จะพาดูนะฮะ ปึ๊บ นี่สายเส้นนี้นะครับที่ผมเอาลวดผูกไว้นะครับ อันนี้ผูกไว้ชั่วคราวนะ เมื่อคืนถอยหลังไม่ได้ครับ ต้องทำแบบนี้ไปก่อน ใช้ลวดผูก นี่ฮะ มันหักคอตรงนี้เลย ตรงนี้ทำให้มันถอยหลังไม่ได้ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนวันนี้ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไขน็อตสี่ตัวนี้ออกนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวนี้ไขออก ใช้ตัวทีไขก็ได้นะครับ อ่า เพื่อความสะดวก อันนี้ไม่ได้โชว์ว่าเก่งนะครับ คือพอมีเครื่องมืออยู่เราทำเองได้ก็ทำไป ถ้าขี้เกียจทำก็ไปเข้าร้าน เราไม่รู้ว่าราคาซ่อมอยู่ที่เท่าไหร่นะ อาจจะพันกว่าบาทหรือเปล่า ทำได้ก็ทำนะครับ ทำไม่ได้ก็เข้าร้านไป โอเค เดี๋ยวผมไขนี่ก่อนนะครับ พอดีถ่ายคนเดียว โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราถอดตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ ตรงคอเกียร์ เราจะเห็นสายตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราใช้กิ๊บ อ่า เราใช้ คีมทางกิ๊บตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ปลด กิ๊บตัวนี้ออกแล้วเราก็ เอาสายออกได้ ตามนี้นะครับ สักครู่เดี๋ยวผมไปหาคีมก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราถอดสายแล้ว เหลือตรงคอนะครับ ตรงคอตรงนี้ ตรงแป้นสี่เหลี่ยม สีเงิน เราต้องใช้คีมดึงมันออก ลองใช้คีมดึงมันออกนะครับ ดึงขึ้นนะครับ คีบตรงนี้ คีบตรงนั้นนะครับ ดึงออกมา น่าจะเป็นสายนี้ เดี๋ยวเราจะคีบตัวนี้นะครับ คีบตัวนี้ออกมา เราเปลี่ยนสายนี้สายเดียว คีบแล้วดึงขึ้นนะครับ โอเค เมื่อกี้โง่อยู่พักหนึ่งครับ ลืมถอดถาดนี้ออกนะครับ ถาดรองตัวนี้ถอดออกมา ทีนี้ง่ายแล้ว กำลังดูอยู่ว่าเราใช้คีมดึงมันออกมาได้ น่าจะได้นะเนี่ย อือ น่าจะใส่คีมอย่างเดียว ดูแล้วไม่มีน็อตอะไรไขอยู่ รอสักแป๊บนึง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา ต้องถอดตรงนี้ออก ตรงนี้น็อตเบอร์สิบ แล้วก็ตรงนี้น็อตเบอร์สิบสองตัว เพื่อให้แป้นครอบมันออกมา โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เรา ปลด เอาคีมปลด ตัวนี้ออกมาแล้วนะฮะ ปลดแผ่นเหล็กออกมาแล้ว นี่แผ่นเหล็ก ปลดออกมาแล้วเราก็มาไล่ถอด กิ๊บหัวนี้ต่อเลย กิ๊บนะครับ ปลดกิ๊บออก แล้วเดี๋ยวเราจะดึงกลับเข้าไปข้างใน โดยผ่านทางรูที่มันออกมานั่นแหละ รูนั้น โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวไขน็อตเบอร์สิบตรงนี้อีกสองตัวนะครับ แล้วก็ปลดสายออกได้แล้วครับผม พร้อมเปลี่ยน โอเคนะครับ ตอนนี้เรารื้อออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการยัดกลับไปเหมือนเดิม ทุกอย่างทำย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ สายย้อนกลับเข้าไปที่เดิมเลย ทำเหมือนเดิม ตรงนี้ที่ปลดออกมานะครับ อยู่ด้านในครับ อยู่ใต้กล่อง ตรงนั้นนะฮะ อ่า ไขน็อตเบอร์สิบสองตัว โอเคโอเค เรากลับมาทางเดิมเลยนะครับ ทุกอย่างทำเหมือนเดิมตอนถอดออกมา ทำเหมือนตอนถอดออกมาแล้วครับแป้นล็อกนะครับ เอากลับไปใส่ที่เดิมเหมือนเดิม ใส่ทีละเส้น โอเค โอเค เรียบร้อย เครื่องมือในการใช้ผมมีแค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับ ด้านหน้า อ่านี่ฮะโอเคนะครับ เราจะลองเดินหน้าถอย จะลองถอยหลังแล้ว โอเค เข้าได้แล้ว เรียบร้อย อ่า ถ้ามันมีเสียงดังแกรกแกรกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เราไขน็อตสี่ตัวตรงเกียร์ ขยับขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึง ขยับขึ้นไปด้านหน้าหน่อยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมลองตั้งหัวเกียร์นะครับ จะลองถอยหลังดู ฟึบ โอเค ปึ๊บเลย ติดแล้ว เดี๋ยวเราลองถอยหลังดูนะครับ โอเคฮะ ถอยได้ปกติ เกียร์ว่างปกติ เดินหน้า ปกติดีนะครับ โอเค ลองถอยหลังอีกที ฟึบ ถอยหลัง ปึ๊กเลยครับ ถอยหลังได้ โอเค เรียบร้อยนะครับ การใส่เกียร์ แบบไม่ยุ่งยากครับ พอมีเวลาทำก็ทำไปครับ ไม่ต้องไปถึงช่าง วิ่งหาอะไรเอาครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทครับ จบ โอเคครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ได้ก็ดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ